เราทุกคนพี่น้องมีปัญหาหมดเรารู้กันอยู่ตรงนั้น พระเจ้าบอกว่า สักวันหนึ่งเขาจะมาหมอบกราบต่อพระองค์ก็พวกเรานี่แหละอธิษฐานให้กันและกันอธิษฐาน
หัวข้อพระคุณของพระเจ้าพ้นจากความยากลำบากนะคะ
สดุดีบทที่ร้อยเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสองจงขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้พ้นจากความลำบาก จงขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้ผู้ ที่พระยาเวห์ทรงไถ่ไว้แล้วกล่าวดังนั้นเถิด คือผู้ที่ทรงไถ่ ไว้จากมือของคู่อริ เอเมนค่ะ
เมนขอบคุณค่ะลูกเป็กกี้กล้าหาญมากลูก
เอเมนค่ะ
เอเมน
ค่ะค่ะอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อหกถึงข้อเก้านะคะ จงแสวงหาพระยาเวห์ขณะที่จะพบพระองค์ได้จงทูลพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ ให้คนอธรรมละทิ้งทางของเขาและคนชั่วละทิ้งความคิดของเขา ให้เขากลับมายังพระยาเวห์และพระองค์จะทรงเมตตาเขา และมายังพระเจ้าของพวกเรา เพราะพระองค์ทรงมีการอภัยอย่างเหลือล้น เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้าและทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเราเพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไรทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้นเอเมนค่ะ
เอเมนค่ะขอบคุณค่ะน้องซี
เมนขอบคุณ ลูกสีด้วยนะจ๊ะพระเจ้าอวยพระพรใช่ไหมจ๊ะจะได้สุดดีๆร้อยเจ็ดหนึ่งถึงสองแล้วก็ลูก เอ่อลูกเบกกี้ได้อ่านแล้วก็ลูกสีได้อ่านอิสยาห์ห้าสิบห้าหกถึงเก้านะลูกนะฉะนั้น พระคุณของพระเจ้านี่มากมายอย่างที่แบบนี้ยกตัวอย่างและพระคุณของพระเจ้าเนี่ยเป็นพระคุณที่อุดมสมบูรณ์ที่ทุกคนแบบนี้บอกให้ทุกคนเอเมนแล้วก็ชี้ที่ตัวเองเนี่ยเรารับมาแล้วพระคุณอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้ามากมายอย่างที่แบบนี้บอกว่าเหลือล้นเลยลูกยัดแน่นปูนล้นเลยอ่ะจนไปกระจายให้กับ ทุกคนให้กับหญิงม่ายเด็กพิการเด็กคนไร้การศึกษาและคนทั่วไปที่เราไปให้กับเขาและสร้างคริสตจักรร่วมกันให้เขาได้รับความรอดให้ประชาชนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้ามารับความรอดในการส่วนร่วมที่เราสร้างคริสตจักรให้กันและกันนะจ๊ะนั่นคือการส่วนร่วมฉะนั้นความรักมั่นคงของพระเจ้าเนี่ยดำรงอยู่เป็นนิจให้กับเราตลอดวันเวลาใช่ไหมเราจึงกล่าวกันว่าเราจึงเราจึงกล่าวกันถึงนั้นเถิดว่าคือผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ไว้จากมือของคู่อริฉะนั้นเรามีคู่อริใช่ไหมต่างที่เราเจอปัญหาอะไรต่ออะไรถูกการมาบอกว่าเราเป็นไอ้นู่นเป็นนี่ปะนั่นคือคู่อริแต่พระเจ้าจะแยกเราออกมา เอเมนฮาเลลูยาเราจะไม่ถูกการกระทบกระทั่งในสิ่งที่มาเรามีสิ่งตรงนั้นแล้วเราจะช่วยเหลือคนที่เขากำลังถูกการที่หักอ้อบอบช้ำแล้วเราไม่กระทำแต่เรากำลังจะสมานแผลเขากำลังลูบไล้โอบอ้อมเขาให้คำหนุนใจเขาให้เขาอยู่ในทางของพระเจ้าที่เขาไม่หลงหายที่เขาไม่หลงเจินใช่ไหมฉะนั้นเราอยู่ทำตรงนั้นพระเจ้าจะเทพระพรให้กับเราเพราะพระเจ้าเป็นความรักที่มั่นคงดำรงอยู่เป็นนิจ แล้วทำไมเล่าฟังให้ดีแล้วทำไมเล่าเราจึงทำแบบนั้นไม่ได้เราต้องทำได้เพราะพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงอยู่ในเป็นชั่วนิรันดร์กาลและเป็นนิจอยู่กับเราและในเมื่อเราจะไปเอาความรักที่มั่นคงจากพระเจ้าที่อยู่กับเราเนี่ยไปให้กับเขาอะเราไม่ได้แย่งลูกแกะใครเราเป็นใครเราเป็นลูกของพระเจ้าที่โดยกำเนิดเราไม่ต้องเอาเอาเขาที่กำลังบอบช้ำเราไม่ได้ไปเอาอะไรไม้ไปทุบอีกปั้งปั้งปั้งให้มันตายไปเลยไม่ใช่ no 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 เราช่วยเหลือเขามาฉันจะหนุนใจเธอสู้ก่อนเราสมานแผลเขาเราไม่ได้ไปดึงลูกแกะใครมาไม่กลุ่มไฟเราไม่ทำแล้วหม่ามีก็พูดกับพี่น้องไปแล้วกลับไปหม่ามีไม่อยากโดนกล่าวหา ไม่เอาไม่เอาหม่ามีไม่โดนไม่ต้องการโดนกล่าวหาไม่หม่ามีโอบกอดเพราะอะไรเพราะความรักมั่นคงอยู่ในจิตวิญญาณของหม่ามีหม่ามีเอาความรักเป็น public of love ถ้าหม่ามีบอกปิดประตูปั๊บไม่บายคนกำลังเคาะประตูปั๊บปัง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 เขาอยากจะรู้จักพระเจ้าอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าเขาความผิดนะอันนี้ต้องตีความหมายให้เข้าใจนะพระเจ้าบอกปิดประตูปั๊บเหมือนเจ้าสาวสิบคนที่มีตะเกียงพร้อมกับไม่มีห้าคนมีตะเกียงอีกห้าคนไม่มีตะเกียงพระเจ้าปิดประตูเลยเจ้าสาวห้าคนที่มีตะเกียงอันนี้อันนี้หม่ามีไม่เอาตรงนี้มาใช้นะแต่เปรียบเทียบให้ฟังการปิดประตูของกลุ่มไฟแห่งพระยาบริสุทธิ์เขากำลังโซซัสโซเซมาไม่ต้องมามีพี่น้องทุกคน ปิดประตูเลยความกังวลกลัวโดนโดนหางเลขปิดประตู พี่น้องมา เออช่วยหนุนใจหนุนหน่อยเอออย่าแม่ฉันไม่หนุนใจอ่ะเดี๋ยวฉันโดนข้อกล่าวหาอีกนี่แหละ มันทำให้จิตใจเราคิดไปแบบนั้นว่าจะถูกข้อกล่าวหาอีก แล้วทำไมไม่เอาพระวจนะข้อนี้มาใช้ ร้อยเจ็ด หนึ่งถึงสองเนี่ยมาใช้สิ มีหลายข้อมากพระเจ้าไถ่แล้วให้เราได้รับความรอดมีอยู่ด้วยใช่ไหมในข้อนี้ก็มี ในเมื่อเราถูกการไถ่ได้รับความรอดแล้วอ่ะไม่ใช่รอดแล้วรอดเลย no แล้วทำไมมีคำว่าเกิดในแสงสว่างสว่างทั่วโลก พี่น้องเราก็เป็นพี่น้องเราทั่วโลกเหมือนกัน เราให้แสงสว่างกับเขา หนุนใจเขาโอบอุ้มเขามาก่อน ให้เขามีกำลังขึ้น พระเจ้ายกหัวเขายกศีรษะเขาถ้าแบบนี้พูดคำภาษาไทยก็คือยกหัวยกศีรษะ พระเจ้ายกมือขึ้นเลยมือเรากำลังอ่อนล้าใช่พระเจ้าดึงเลย ใช่ไหม มือกำลังนวดนวดปั๊บเนี่ยพระเจ้าอย่าอ่อนล้าลูกรัตดาพระเจ้ายกปั๊บเลยลูกทิพย์ สามีขับรถพระเจ้ายกทุกคนพระเจ้ายกบทเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นในเมื่อเราอ่านพระวจนะที่ลูกเบกกี้อ่านร้อยเจ็ดหนึ่งถึงสองใช่ไหมจงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะ พระองค์ทรงประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้ผู้ที่พระองค์ใช่ไหม ที่พระยาเวห์ทรงไถ่ไว้ แล้วกล่าวดังนั้นเถิด คือผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ไว้จากมือคู่อรินั่นแหละลูกมามีอ่านพระวจนะทุกคำเลยนะก่อนจะมาแบ่งปันเนี่ยทั้งเขียนเนี่ยมามีก็เขียนสมุดแยกออกมาอีก ไม่ใช่ว่ามามีให้ให้ลูกไก่ส่งลูกเบสส่งมามีเขาทำการบ้านเขียนเองนะเนี่ย ลายมือตัวเองด้วย ทั้งเล่ม มีสี่เล่มทั้งหมดตอนนี้มีสี่เล่มแล้วเต็มแล้วก็มีเล่มต่อต่อไปทำไมความรักมั่นคงของพระเจ้าเราไม่ได้ไปอะไรกับใครเราไม่ได้ไปเพื่ออยากจะไอ้นู่นไอ้นี่เราบอกเขาในทางแสงสว่างให้กับเขา ให้เขาเติบโตดีกว่าที่เขาเดินสเปะสปะแล้วหลงหายไปจากพระเจ้าไหมเราต้องการไหมไม่เราไม่ต้องการ ตอนนี้หม่ามีอธิษฐานให้กับผู้นำมากเลยนะหม่ามีบอกเลยนะคุกเข่าเลยนะตอนนี้เราไม่โดนอาจารย์นะหม่ามีบอกเลยนะพี่น้องของเราที่เป็นลูกแกะทั้งหลายไม่โดนนะตอนนี้ใครโดนนะพวกผู้นำโดนหม่ามีบอกเลย แล้วหม่ามีต้องมานั่งอธิษฐานให้กับผู้นำหม่ามีไม่กลัวเกรงใคร หม่ามีไม่กลัวเกรงใครถ้าเรียกหม่ามีไปพูดปั๊บหม่ามีขยี้เลย ขยี้ทำไมอาจารย์เฮมุตถึงบอกว่า หม่ามีพาวเนี่ยเป็นศรเพลิงถ้ายิงใครปั๊บน่ะใครตายไปเลยล้มไปเลยขยี้เลย หม่ามีเก็บตรงนี้ไว้ไม่ ยังไม่ถึงเวลา หม่ามีไม่ทำ นี่บอกมีพูดเปิดหัวใจเลยนะเปิดหัวใจให้พี่น้องรับรู้เลยเพราะอะไรพระเจ้าสร้างหม่ามีพระเจ้าสร้างพี่น้องในกลุ่มไฟอย่างพระยามสุดเรามีความรักเป็น Public of Love เราเป็นเกลือและแสงสว่างทำไมพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ทุกคนอ่านแล้ว ต้องเข้าใจ มีสอนบทเลยทุกอย่างมีสอนหมดว่าจะโดนอะไรบ้างถ้าเราไม่ทำตามน้ำพระทัยการสอนผิดแต่บอกว่าการกันยังไงว่าสอนผิดแล้วเราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าไหมเป็นเกลือและแสงสว่างไหม เราต้องมองตรงนั้น เราให้ความโอบอุ้มซึ่งกันและกันไหมมีการแตกแยกกันไหม นั่นให้มองตรงนี้อย่าไปมองเบื้องล่างพวกเราอยู่เบื้องล่าง pastor อยู่ทั้งหมดอยู่เบื้องบนมองไม่เห็นหรอกไอ้เบื้องล่างเป็นยังไงมองแต่เห็นแต่เบื้องบนหมดเพราะเขาอยู่เบื้องบนกันหมด pastor ทั้งหลายอยู่เบื้องบนหมดแต่พวกเราอยู่เบื้องล่างเรารู้ในพี่น้องของเราเพราะเราใกล้ชิดกันเอเมนฮาเลลูยาอันนี้หม่ามีไม่อาจารย์ใครนะหม่ามีพูดตามความรู้สึกที่หม่ามีได้เห็นแล้วหม่ามีไม่ไปโทษใครเป็นหน้าที่ของพระเจ้าเพราะนั้นหม่ามีก็ อธิษฐานคุกเข่าเพราะสิ่งการกระทำที่มามีรู้มาเห็นมันมีมันไม่ได้เข้าข้างใครมามีเป็นอยู่อยู่ใต้อำนาจของ New Hope International และอาจารย์หมอวรุณอาจารย์ดารารัตน์เหล่าหประสิทธิ์แต่มามีก็ต้องมองภาพที่ยุติธรรมมามีไม่ได้เอ็นเอียงข้างใครมามีปักหลักตลอดฉะนั้นมามีไม่ชื่อมามีพาวหรอก โอเคมามีไม่กลัวใครด้วย อืมโอเคนะอันนี้เป็นเป็นไม่กลัวใครนี่ไม่ใช่ว่าไปท้าตีท้าต่อยนะไม่ เรื่องของพระพระวจนะแล้วมามีจะชี้ชัดว่าใครทำถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นอยากพูดเลยว่าอย่าเหมือนพระเยซู ให้ให้เหมือนได้แต่อย่าเป็นเพราะเราเหมือนเพราะเพราะพระเยซูเป็นตัวอย่างให้กับเราแต่เราไม่เป็นนะเพราะเป็นปั๊บนี่ไม่ได้ โอเคฉะนั้นที่ลูกซีอ่านอิสยาห์ข้อห้าสิบห้า หกถึงเก้า จงแสวงหาพระยาเว ขณะที่พระองค์ใช่ไหมเราจะพบพระองค์จงทูลขอพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้เราใช่ไหมอย่างที่มามีบอกยกที่ยกตัวอย่างอะยกน้ำมามีบอกด้านซ้ายเป็นด้านซ้ายของพระองค์ด้านขวาเป็นของมามีทำกันคนละส่วนแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือการใกล้ชิดอันนี้มามีเป็นกิจเล็กๆน้อยๆนะเป็นพี่น้องไปใช้ก็ได้ เพราะถ้าเราใกล้ชิดกับพระเจ้าเราจึงเรียกพระองค์มาช่วยกับเรา ให้คนอธรรมละทิ้งทางของเขาและคนชั่ว ละทิ้งความคิดของเขาให้เขากล่าวมาอย่างพระยาเวและ พระองค์จะทรงเมตตาเขาเห็นไหมตอนนี้มาพูดถึงกับคนที่คนอธรรมและคนที่มีความคิดทางชั่ว เรารู้เลยว่าคนอธรรมทำอะไรคนมีความคิดความชั่วทำอะไร มาอะไรต่ออะไรกับเราทุกคนพี่น้องมีปัญหาหมดเรารู้กันอยู่ตรงนั้น พระเจ้าบอกว่า สักวันหนึ่งเขาจะมาหมอบกราบต่อพระองค์ก็พวกเรานี่แหละอธิษฐานให้กันและกันอธิษฐาน ด้วยใจที่บริสุทธิ์ให้เขาได้กลับตัวกลับใจแล้วคือเราไม่ต้องไปบอกเขาว่าเขากลับกลับตัวใจให้พระเจ้าเนี่ยเปิดใจตาเขามามีได้ยินคำหนึ่ง พี่น้องมาคุยกับมามีเมื่อเมื่อวาน เขาไปสารภาพผิดแล้วผู้นำพูดคำว่าไงไปกลับตัวกลับใจซะมามีฟังปั๊บอันนี้มามีพูดนะอันนี้เรามามีพูดตามตรงเลยนะ no no อย่าไปฟ้องผิดเขาเขาทำถูกตามพระดำริของพระเจ้าแล้วเขายอมถ่อมตัวไปขอโทษน่ะและคำที่ feedback ออกมา ไปกลับตัวกลับใจซะและกลับมาหา มันไม่ใช่ เขากลับตัวกลับใจแล้วไงเขาถึงได้โทรไปขอโทษ ได้ขอขอถ่อมเขาจึงไปขอโทษเขาถ่อมแล้วเขากลับตัวกลับใจแล้วแล้วทำไมต้องไปชี้ชัดเหมือนไอ้ไปไปหักไม้อ้ออีกอ่ะให้ช้ำอีกอ่ะ ไปบอกเขาไปไปกลับตัวกลับใจซะแล้วกลับมาใหม่ โอ้มามีบอก โอเค anyway ส่งให้พระเจ้าอย่างเดียว นะแล้วทีนี้ ความคิด เขาจะกลับมาเองมาหาพระเจ้าเพราะตัวเขาเอง ไม่ใช่ใครนะ หนึ่ง หนุนใจเสร็จอย่างมันมีมีหน้าที่หนุนใจ ตัวเขามีพระวจนะ แล้วเขาหาพระเจ้าเขาร้องขอต่อพระเจ้า เขาให้พระวิญญาณสุดนำทางเขา พอพระวิญญาณสุดนำไปลูกคือเข้าหาพระวจนะไงแล้วพระเจ้าบอกว่าเขาจะกลับมาหาเราเอง จากที่เขาไม่เคยอ่านพระวจนะ จากที่เขาบางทีมันมีโดนอะไรซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนหลงนะลูกคนหลงเจินนะไม่ไปคริสตจักรแล้วก็ไม่อ่านพระวจนะเลยแล้วก็ไม่มีการอธิษฐานด้วย นั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมถึงเก้าแกะร้อยตัวหายไปตัวเดียวตามหากันในวันสะบาโตด้วย เราเอามาใช้สิ ถ้าเราเป็นคนที่ทำตามพระวจนะเอามาใช้ อย่าไปซ้ำเติมเขา เปิดหัวใจความรัก Public of Love พอเรามีความรักปั๊บไอ้ความผิดพลาดของคนเราไม่ไปพูดเราไม่ไปแอดจัดเขา นะฉะนั้นความเมตตาของพระเจ้ามาทันที พอเราหาพระเจ้าปั๊บ ความเมตตาของพระเจ้ามาทันทีใช่ไหมการมีการอภัยให้อีก ทำไมเนี่ยทำไมพี่หมามีต้องยกตัวนี้ พระเจ้ายังอภัยเลยอ่ะ ฟังดีนะ พระเขากลับเข้ามาหาแล้วเขากลับตัวกลับใจแล้วเขาถ่อมเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าอภัยอีก ใช่ไหมทรงทรงให้อภัย อย่างเหลือล้นอีกไม่จดจำ ไม่จดจำความผิดบาปเหลือล้นอีกเนี่ยเพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า เห็นไหมพระเจ้าบอกเลยความคิดของพระเจ้าไม่ไม่ใช่ความคิดของเราพระเจ้าให้อภัยอย่างเหลือล้นใช่ไหม และความคิดของเราเนี่ย เราหลงเจิดไปแล้วแต่เรากลับมา ใช่ไหมพอกลับมาอะไรพระเจ้าเปรียบเทียบเลยการกลับมาของเราคือความคิดที่พระเจ้าให้กับเราเราจึงกลับมาหาพระเจ้าความคิดของเราไม่เหมือนความคิดของเราเพราะความคิดของเราหลงเจิดไปแล้วไอ้ตัวจากไปจากมาดึงเราไปแล้วแต่พอความคิดของพระเจ้าที่เหนือเหนือเราปั๊บเนี่ยพระเจ้าเลยให้เรามีคนพี่น้องเป็นหนุนใจเขามีพระวจนะเกิดขึ้นในหัวใจนั่นก็คือความคิดที่พระเจ้าส่งไปให้เขาหัวใจของเขาเลยเขากลับตัวกลับใจทันทีเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้เราเป็นมนุษย์เราทำไม่ได้เหมือนพระเจ้าใช่ไหมเดี๋ยวนะมามีอ่านตรงนี้เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้าเห็นไหมและทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไรทางของเราก็สูงกว่า ทางของพวกเจ้าและความคิด ของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้นเอเมนฮาเลลูยาอย่างที่หม่ามีบอกเรากลับตัวกลับใจได้ความคิดเราเปลี่ยนแปลงเราหันกลับเลยเก้าสิบองศาทันทีมาหาพระเจ้าพระเจ้าให้อภัยเรามีพระคุณอย่างล้นเหลือ ให้เราเป็นคนชอบธรรมเหมือนเดิมพระเจ้าอภัยเราไม่จดจำความผิดบาป แล้วทำไมเราจึงทำไม่ได้ทำไมเราจึงทำไม่ได้ พระคัมภีร์เล่มเดียวกัน พระคัมภีร์เล่มเดียวกันถึงไม่ถึงไม่เอาไปปฏิบัตินี่แหละ อันนี้ล่ะเป็นจุดตอตพอไปคิดเอาโลกเอเมนฮาเลลูยาจ้ะจบ
ค่ะไอสรุปนะคะคำสอนของมามี มามีสอนวันนี้ที่แอลได้รับของตัวแอลเองนะแต่ละคนไม่เหมือนกันแอลขอแบบของตัวแอลเองที่แอลได้รับ อย่างแรกมามี ที่พระเจ้าบอกแอลสถานการณ์ที่มามีสอนไม่ว่าจะเป็นที่แอลได้รับคือที่แอลได้อ่านฟิลิปปีคือขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอบคุณทุกอย่างที่พระเจ้าจัดเตรียมให้หรือว่าขอบคุณ พระเจ้าส่งทุกอย่างที่ดีที่สุดให้ ที่ลูกได้รับนะคะของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะวันวันนี้ที่ลูกได้อ่านของลูกคือ ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงเจ็ดของลูกเอง มันเป็นคำที่พระเจ้าบอกกับลูก มันเป็นคำที่หม่ามีมาตี มาอย่างหม่ามีบอกว่า วันนี้หม่ามีพาทุกคนอธิษฐานให้ receive ให้รับอย่างเดียว ซึ่งซึ่งตัวลูกเองลูกแอลได้รับรู้คือ เราอธิษฐานให้เรามีความเชื่อให้เรา receive ให้เรารับอย่างเดียว ให้เราเอเมนรู้สึกชื่นชมยินดีกับผู้อื่น
เอเมน
หม่ามีสอน แบ่งปัน แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเรื่องให้เราเป็นเกลือและแสงสว่างของทุกคน ให้เรามีความเค็ม ยิ่งกว่าเกลือ แต่เป็นเกลือที่แสงสว่างที่ดีที่สุด ไม่ให้เรากลายเป็นคน ไม่มีรสชาติ มามีแบ่งปันสิ่งที่มามีแบ่งปันให้เห็นภาพชัด เกลือ เราเป็นเกลือแสงสว่างของภายนอกแต่ภายในบ้านครอบครัวแม้กระทั่งคนที่อยู่กับเราเพื่อนพี่น้อง เราควรเป็นแสงสว่างแต่ในบ้านแต่ข้างใน พอข้างในเข้าไปปั๊บมันส่งไปถึงข้างนอก วันนี้ที่มามีแบ่งปันว่าจะเรื่อง แสงสว่างของพระเจ้าการเป็นเกลือการขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีที่เกิดขึ้น การเป็นผู้ใช้ของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าเรียกใช้อย่างมามีบอกว่า ใครสรุป แอลรับพระเจ้าบอกแล้วไงให้รับทั้งสองอย่างคุณอย่ารับพระพรอย่างเดียวคุณต้องรับหน้าที่ด้วย
เอเมน
แอลรับพระพรอย่างเดียวไม่ได้วันนี้แอลรับพระพรหลายรอบแอลรับพระพร เมื่อกี้แอลเข้าห้องน้ำอยู่ แอลรับพระพรพระเจ้าพระญาณบอกแอลว่าลูกทำไมรับพระพร ไม่รับใช้อย่างอื่นบ้างหรอ แอลก็เลยบอกว่ามิแอลรับเอง มามิแบ่งปันได้ถูกถูกต้องคือให้เรารับพระพรและรับใช้พระองค์ เราแค่แบ่งปันสิ่งที่เรารับรู้ที่เรารับได้ได้ แอลแบ่งปันในของที่แอลแอลได้รับพระเจ้าบอกแอลแล้วว่า คือวันนี้มันมีสอนแอลแบบพระเจ้าแตะแตะมากเลยคือหนึ่งรับพระพรแล้วต้องรับรับอย่างอื่นด้วย รับทุกกรณีที่เกิดขึ้น
อืม
อย่ารับแค่พระพรไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่าต่อว่าอย่าติชมไม่เป็นเราต้องรับพระพรรับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้นกับเรา
เอเมน Yes Amen
เราอยากเราพระเจ้าให้เรากลายเป็นเกลือแสงสว่างแต่ตัวเราเองเราไม่ยอมเป็นเกลือ เราจะผสมผสมเกลือน้ำตาลลงไปผสมนู่นลงไปผสมนี่ลงไปเราไม่ชัดเจนตัวเราเอง พระเจ้าชัดเจนกับเราเราก็ต้องชัดเจนกับพระองค์เหมือนกัน
Yes, amen.
วันนี้แอลรับแบบแอลรับเต็มๆเลยรู้เลยพระเจ้าบอกแอลว่า มามีรู้ไหมปกติแล้วอ่ะแอลต้องหลับแล้วบางทีหลับเป็นหลับช่วงนึงแอลทำงาน นี่คือแอลบอกนักไก่ว่าวันนี้พระเจ้าแปลกมากพระวิญญาณทรงนำให้แอลแอลอยู่จนจบไม่มีหลับเลยเพราะแอลทำงานคืน
Amen.
แล้วพระเจ้าเคลียร์งานแอลเมื่อคืนแอลเคลียร์งานลูกน้องแอลหลายๆประเทศแอลเคลียร์งานแอลจบ แอลพระเจ้าให้แอลหลับแล้วคือแบบ แอลตื่นมามาทันปุ๊บ แอลรู้เลยว่าพระเจ้าบอกแล้วว่าพระวิญญาณทรงนำแอลติดตามพระวิญญาณแล้ววันนี้หม่ามี้แบ่งปันซึ่งเหมือนกับที่แอลแอลเชื่อเสมอว่า แอลใช้แอลไปไหนแอลใช้พระวิญญาณนำแอลไม่เคยตั้งนาฬิกาปลุกแอลบอกว่าพระวิญญาณทรงปลุกแอล แอลทำอะไรแอลให้แอลคุยพระวิญญาณแอลใช้พระวิญญาณหมดทุกอย่างทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมแอลไม่สนใจแอลจะเข้าห้องน้ำบอกพระวิญญาณลูกอยากเข้าห้องน้ำหาห้องน้ำให้ลูกที แอลไม่ได้สนใจอะไรค่ะทั้งนั้นเพราะแอลอยากตีสนิทกับพระเจ้า แอลอยากร้องหาพระเจ้าเหมือนกับพ่อที่ร้องที่ลูกคนหนึ่งอ่ะร้องหาพ่อตลอดเวลา แอลเป็นเด็กขี้ฟ้องแอลฟ้องทุกอย่างพระเจ้าแอลบอกทุกคนว่าแอลเป็นคนฟ้องเก่งนะ
อืม
แอลฟ้องแน่นอนอะไรมาแอลก็ฟ้องเหมือนเมื่อเนี่ยเมื่อกี้นี้หมามีพูดปั๊บแอลโดนแล้วเนี่ยแอลฟ้องเลยเข้าห้องน้ำปุ๊บรู้เลย โดนแล้วน่ะตีสอนเต็มเต็ม แล้วเมื่อเช้าตอนหกโมงเช้าพระเจ้าบอกแอลแล้วว่าการตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีเลยในเวลานั้นแต่น่าเข้าใจแต่ภายหลังก็เกิดให้เกิดผลคือสันติสุขและความชอบธรรมแก่บรรดาคนที่ถูกฝึกฝนโดยการตีสอนนั้นฮีบรูบทที่สอง ข้อสิบเอ็ดเราได้บทนี้มาตอนหกโมงเช้า
อืม
พระเจ้าเตือนแอลบอกแอลแล้วว่านี่แหละลูก ลูกจะรับเป็นความชื่นชมอย่างดีหรือไม่ได้ลูกต้องรับการตีสอนที่พ่อสั่งสอนด้วย
Yes, amen.
วันนี้หม่ามีตีขยี้ให้พระพรอธิษฐานพระพรตลอด แล้วมาความหม่ามีก็ย้ำอยู่แล้วว่าแต่ต้นว่าให้เราเป็นเกลือการเป็นเกลือที่ดีหนึ่งเราต้องยอมรับ ที่พระเจ้าตีสอนเราทุกอย่าง ด้วยความชื่นชมยินดี
Yes.
และพระพรก็จะไหลมา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่แบบที่พระเจ้าทรงอยู่กับหม่ามีอย่างสูง
อืม
ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรง
Yes.
ตีปากหม่ามีนำหม่ามีพูดอธิบายทุกอย่างแบ่งปันให้กับลูกคนนี้ได้รับรู้ทุกอย่างแก่นแท้ที่พระองค์ทรงต้องการ
Yes. Yes.
ขอบคุณ
Amen.
พระบุตรที่ยอมสละเพื่อให้เกิด และลูกเป็นลูกของพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้าลูกขอสรรเสริญพระองค์ เอเมนค่ะ
Amen ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ะ เอ็ม ซี ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะลูกแอลค่ะเป็นการการสรุปและก็หนุนใจที่ดีลูกหนุนใจทั้งหม่ามี้แล้วก็หนุนใจในพี่น้องของเราในกลุ่มไฟพยายามสุดด้วยลูกเป็นสิ่งที่ที่สรุปได้ดีมากลูกขอพระเจ้าทรงเจิมสติปัญญาและก็พระพรที่วันนี้ให้ได้ทุกอย่างที่เรามาร่วมกันว่าเอเมนแล้วก็รับกันไหมนะก็ตามนั้นนะลูกที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็ทรงบอกเช่นเดียวกันว่าวันวันนี้ปีเขาสัตว์ได้ได้กับได้เปิดกังสิ่งกังวานให้กับเราได้รับและกลุ่มไฟจะไม่ธรรมดาเอเมน
โอ้พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับบาปไถ่บาปแทนเรา และได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเรา เราจึงเป็นผู้ชอบธรรมเป็นผู้บริสุทธิ์ และขอบคุณหม่ามี๊พาวที่ได้มาแบ่งปันพระคำให้กับเราในทุกวันพุธ ให้เราได้ เข้าใจในพระคำมากยิ่งขึ้น ให้เราได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้น และเราได้รู้ว่าเราจะต้องทำแบบไหนปฏิบัติอย่างไรที่ถูกต้องในทางของพระเจ้า ขอบคุณหม่ามี๊พาวที่เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่ติดตามลูกแกะของพระเจ้าเสมอ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมสามัคคีธรรม ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกันอ่านพระคัมภีร์ ขอบคุณ พิธีกร ขอบคุณ พี่ไก่ ขอบคุณทีมตัดต่อวิดีโอ ขอบคุณทีมตาราง ขอบคุณ ผู้สรุปการแบ่งปัน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มีส่วนร่วม
อืม Yes.
เหมือนรับใช้พระเจ้าเหมือนร่างกายของพระองค์ที่มีพระเยซูเป็นศีรษะนะคะ ที่เราจะไม่สามารถขาดกันและกันได้ ขอให้เรานั้นได้มี ความสามัคคีกัน และรักกันในพี่น้องของกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราเสริมสร้างซึ่งกันและกัน และขอให้กลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเรานั้นเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า เมื่อเราทำบาปก็ขอให้เราได้กลับใจได้ทันที ขอพระเจ้าที่จะชำระล้างเราให้สะอาดเป็นผู้ชอบธรรม
Amen.
ขอ ให้เรานั้นได้เป็นภาชนะดี
Yes, amen.
เป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่น ขอให้เราได้รับใช้พระองค์
Yes.
ขอให้พี่น้องกลุ่มไฟได้ผนึกกำลัง สามัคคีรักเสริมสร้างซึ่งกันและกันเหมือนอวัยวะในร่างกาย
Yes.
ที่ มีพระ
Yes, amen.
เยซูเป็นศีรษะที่เราจะขาดสิ่งใดไม่ได้เลย ขอให้ตาของเรานั้นมองคนอื่นด้วยความรัก ไม่มองคนอื่นด้วยการตำหนิ
Yes, amen.
ขอให้เราเป็นคนที่ให้อภัยกับคนอื่นได้ง่ายๆ
Hallelujah.
ขอให้เรามีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีกับทุกสถานการณ์ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามแผนการดีของพระองค์
Amen.
เพื่อเป็น บททดสอบให้เราผ่านไปได้ทุกสถานการณ์
Yes, amen. Yes, amen.
ขอพระองค์ให้เราได้เติบโตในทางของพระองค์ ขอพระองค์เสริมกำลังให้เรามีความเข้มแข็งกล้าหาญฮึกเหิมชื่นชมยินดี ผ่านไปได้ทุกสถานการณ์ ขอให้เราได้ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
Yes.
เพื่อเราจะได้เติบโต ไปในทางของพระองค์ ขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องกลุ่มไฟ
Yes.
จากแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จากสิ่งไม่ดี ปกป้องเราจากตัวจากไปจากมาจากความคิดไม่ดีจากคนไม่ดี
Yes.
ขอพระองค์ปกป้องเรา
Yes.
ขอให้พี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรงได้งานที่ดี เป็นหัวไม่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียว ขอพระเจ้า
Amen.
ตอบคำทุกอธิษฐานของพี่น้อง ทุกคำอธิษฐาน ขอให้ได้รับพระพรที่เต็มล้น ขอให้เรานั้น ได้มีความรักที่เปี่ยมล้น ขอพระเจ้า อวยพรในเรื่องของการเงินให้พี่น้อง จะไม่ขาดเงินไม่ขาดสิ่งใด ที่เราต้องการ แต่เราจะมีมาก มากพอและเผื่อแผ่ไปให้ผู้อื่น ขอพระพรเทมาให้พี่น้องรอบด้าน ขอให้ชีวิตพี่น้องทุกคนมีแต่ชัยชนะ มีแต่ชัยชนะ มีแต่ชัยชนะ ขอความรักจากพระเจ้าเติมเต็มหัวใจของพี่น้องทุกคน
Amen.
ขอพระพรจาก เรานั้นที่พระเจ้าเติมให้เรานั้นไหลไปสู่คนรอบข้าง ให้เขาได้เห็นความรักของพระองค์จากเรา
Amen. Yes.
ขอให้เราเขาได้สัมผัสความรักของพระองค์จากเรา
Amen.
ขอพระองค์ทรงเลือกและเรียกคนรอบข้างของเราได้มารับใช้พระองค์อย่างเราที่เราทำอยู่นี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราและนำทางเราไปในทางของพระเจ้า
Yes. Amen.
ขอพระองค์เจิมสติปัญญาของเราให้ฉลาดในทางของพระองค์และโง่ในการทำชั่ว แต่เราจะฉลาดในการทำดีทำในทางของพระองค์ทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการ และ ขอ
Yes, amen.
ให้พระองค์เจิมปากของเราให้เราพูดแต่สิ่งดี
Yes, amen.
เป็นคำพูดที่เป็นพระพร คำพูดในสิ่งที่พระเจ้าต้องการพูดแต่ในสิ่งที่พระเจ้าต้องการเท่านั้น สิ่งที่พระเจ้าไม่ต้องการขอพระเจ้าปิดปาก พี่น้องทุกคนและรวมถึงตัวลูกนั้น ที่เราจะไม่พูด และให้เรามีสติปัญญา มีตา มีจิตใจที่ดี เมื่อเราเห็นสิ่งที่ผิดหรือเจอสถานการณ์ที่ ทำให้เราจะต้องตำหนิคนอื่นนั้น ขอให้พระองค์นั้นเปลี่ยนจากคำตำหนินั้น เป็นการที่เราเห็นสิ่งไม่ดีจากคนอื่นเป็นตัวอย่างเราจึงไม่ทำสิ่งนั้น เพื่อที่เราจะได้เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่น ขอบคุณพระเจ้า ขอให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นกับพี่น้องกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกคน ขอบคุณพระเจ้า นับตั้งแต่วันนี้ไปการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเรา ทุกคน พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานทุกของทุกคนในกลุ่มไฟของแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะได้รับสิ่งดีจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานขอในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน
เอเมนฮาเลลูยา
เม นฮาเลลูยา
เอเมนเอเมนค่ะ